โอเค เราก็ยังไม่ทิ้งสันดานเก่าครับ หาของป่า ไอ้ลุงคนนั้นนี่ ไอ้ลุงที่มันอยู่ข้างบนนอนในเต็นท์น่ะ อะไรเอ่ย แรคคูนอ๋อ <laughs> ลุงแกนึกว่าแรคคูน มีอะไรครับลุง โอ้แม่ อ่าฮะ Come back <laughs> ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละเพื่อน ชีวิตมันก็อย่างนี้ลุง เข้าใจเข้าใจ Do you think something wrong doing ตอบไงเดีย เราคิดว่า Of author ตอบอันนี้แหละ ผิดหรือถูกไม่รู้แหละ แต่ตอบอย่างนี้แหละ ถ้าเป็นชีวิตจริงเจอแบบนี้ผมก็จะตอบอย่างนี้แหละ มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอก <laughs> อ่าฮะ <laughs> คนมันหิวอ่ะให้ทำไงอ่ะ <laughs> โอเค ผมก็จะไม่สคริปต์เนาะ ไปเจออะไรแบบเนี้ย บางทีมันก็เป็นเหตุการณ์น่าประทับใจว่ะ คนเรามันเนาะ แต่จริงๆลุงก็น่าจะหางานทำอะ <laughs> แต่ผมก็ยังเชื่อนะ ไม่มีใครเข้าใจใครได้อย่างแท้จริงหรอก เดี๋ยวไปสมาคมนักดาบดีกว่า